ครับ เที่ยววัดหลวงปู่สวง กับทุ่งนาที่สวยงาม ผ่านห้วยสำโรงครับ ผัดเผ็ดปลาไหลครับพี่น้องนะครับ นี่ครับห้วยโนนสำโรงครับพี่น้องนะครับ นะ ได้ปลาโตสวยๆงามๆครับ อันนี้ก็จะเป็นปลาที่เราใส่เบ็ดครับพี่น้อง ถือว่าปลาน้ำใหม่นะครับช่วงนี้ใส่กำลังน้ำกำลังลดครับ นะได้ปลาตัวงามๆนะครับ มีแต่เฉพาะสำนีนะครับพี่น้องนะครับ อาหารนะครับ อีสานบ้านเฮามีหนูนะครับ หนูนี่ก็หาง่ายครับช่วงนี้ ถือว่าหนีน้ำครับพี่น้องนะครับ ผัด เผ็ดหนูนะครับ นะนี่ก็กู้หอมนะครับพี่น้อง นะครับกู้หอมกับหนุ่มวังหินนี่นะครับ นะช่วงนี้ก็ถือว่าหอม ก็ สวยๆครับงามๆครับ สดๆเลยครับ หอมขาวครับพี่น้องนะครับ มันจะมีหอมแดงกับหอมขาวนะครับ ช่วงนี้หอยก็ออกหลายครับ หอยเชอรี่ก็มีครับ หอย ตามหอยนะครับเห็ดก็มีนะครับพี่น้องเห็ดก็ออกมานะครับ ตามธรรมชาตินะครับ หลังจากแดดออกมาเพิ่นออกรถแล้วครับเห็ดพวกนี้นะครับเพิ่นจะออกได้ตลอดนะครับพี่น้อง นะครับ หลังจากนี้ก็จะเป็นแปลง ผักนะครับของหนุ่มวังหินครับที่อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็ได้ปลานะครับที่ใส่เบ็ดขึ้นมานะครับ พี่น้องนะครับปลาตะเพียนงามๆครับ ถือว่าปลาตัวงามๆสวยๆครับพี่น้อง นะครับใส่เบ็ดฝรั่งครับ ที่ ใส่กันตามอีสานบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้อง นะครับขั้นเบ็ดกับหนุ่มวังหินทำเองครับ ใส่เข้ามานะครับ นี่คืออาหารนะครับ จัดแล้วแต่พี่น้องนะครับมักนะครับผัดเผ็ดปลาไหลเฮาเสียดแบบใดนะครับ ใส่เครื่องแบบใด นะครับ นะเห็ดก็มีแต่ดอกงามๆครับพี่น้อง นะครับนี่ก็คือ ธรรมชาติของอีสานนะครับ แถวบ้านวังหินนะครับหนุ่มวังหินเนี่ย นะครับ ในเขตนี้ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์นะครับ เห็ดป่านานาพันธุ์ครับหลากหลายครับพี่น้อง นะครับฝายก็อยู่บ่ไกลบ่ไกลนี่แหละครับ ฝายนี่เขาเรียกว่าฝาย โนนสำโรง นะครับโนนสำโรงหนองหมากแซวนะครับ ส่วนปลานี่ครับมีโตมากครับพี่น้องครับ ใส่เบ็ดนี่ไม่มีพลาดครับพี่น้องนะครับใส่ครับคู่คอนแท้นะครับช่วงนี้น้ำกำลังลดนะครับสวยๆงามครับ ยังไงก็ฝากพี่น้องนะครับให้มา เที่ยวเยี่ยมนะครับบ้านหนุ่มวังหินนะครับ พาไปหาใส่เบ็ดนะครับ หาเห็ดหาปูหาปลาตามธรรมชาติครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม